ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ว่าคิดถึงใคร
กินกับใคร คืออะไร ปล่อยปล่อยขยับขยงขยับขยง
มันหมดอารมณ์ฉันไม่ต้องการแล้วเธอ อยู่กันไป ได้เพียงแค่กายมันเหนื่อยใจ
สวัสดีครับอยู่กับผมมดเอ็กจากช่อง piploy channel นะครับทุกคนเราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีเวลานะครับทุกคนวันนี้ผมพอมีเวลาบ้างเลยถือโอกาสมาแกล้งน้องพลอยนะครับทุกคนพลอยมันไม่อยู่บ้านนะครับวันนี้มันไปนอนบ้านยายเมื่อคืนนะครับกำลังเดินทางมาผมก็จะเตรียมการแกล้งมันกินเบียร์แกล้งเมาเสร็จก็ประมาณว่าอยากเช็ดตัวมันร้อนรุ่มอ่ะอยากเช็ดตัวก็เลยจะให้มันมาเช็ดตัวให้ พอเช็ดตัวให้ผมก็จะทำท่าแบบเรียกชื่อผิดอะไรเงี้ยทุกคนอย่างว่าคนเมาชอบพูดความจริงเรามาดูปฏิกิริยาของพลอย reaction
หรืออะไรยังไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนระหว่างที่รอนะครับ ก็คือเราไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ
อีตอเหล
อย่าทำตามนะครับน้องๆ
มันจ้าซะเหลือเกิน
นี่ผมได้ยินเสียงรถแม่พลอยแล้วนะครับทุกคน
จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
โอเคทุกคน เดี๋ยวจะไม่ทันนะไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะ
ฮะ
เปิดประตูให้หน่อย
One hour later.
I feel good.
Now that I got a taste.
ทำอะไร
เล่นเกม
ทำงานไหนนะ
ก็เรื่อย
คิดถึงไหม
ๆถึงมาก
ไหนดูหน้า กินข้าวยัง
แล้ว
กินกับอะไร
กินกับอะไรก็ได้โตแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
กวนตีนเลย
กินกับอะไรก็ได้โตแล้ว
พูดใหม่สิ
กินกับอะไรก็ได้โตแล้ว
ทำไมตาแดงแบบนั้น โอ้โอ้ ดูตาแดงกินขนาดนี้เลยเหรอ
จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
เอออย่าพูดเยอะเขาเมาแล้ว
โอ้โห มาก็ทำให้เสียอารมณ์เลยเสียอารมณ์เลย
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
กินอะไรขนาดนั้นเนี่ย ได้ไปช่วยพ่อไปไหนได้ไปทำงานไหมเนี่ย
ไปก็ทำเสร็จก็มานั่งเล่นเกม
แล้วทำไมที่ทำไมกลับเร็ว ฮะ เอ็กเมาเหรอ
โอ้โห 4 ขวบไม่เมามั้ง ล้างเสร็จก็เข้ามานี่แล้วก็ นั่งเล่นเกมมีคนเดียว
กินกับใคร
นี่ขนาดโควิดนะ
ทำไมเขาไม่ได้ไปนั่งกินกับใครนี่
มันไม่ใช่กินอะไรขนาดนั้นเล็ก
ก็เขาไม่ค่อยโอเค
ไม่ค่อยโอเคเรื่อง
ไม่รู้เขารู้สึกไม่ค่อยดี
เขาเมาแล้ว
มันก็ปิด
เล่นอยู่
ก็ปิดไปนอน
แล้วร้อนเหงื่อแตกเต็มเลย ร้อนเหงื่อแตกเต็มเลย แกล้งเมาเสร็จก็ประมาณว่าอยากเช็ดตัวมันร้อนรุ่มอ่ะ
ร้ายกาจนักนะ
ไม่ไหวแล้ว
จะโทรไปบอกแม่ แม่รู้ไหมเนี่ยว่านั่งกิน ออกยังไง
เอาเธอออกเกลเขาทำไม
จะกินทำไมต้อง4 ขวด
ทำมาออตบกันเป็นแก ก็เหลวไหลไม่ได้อยู่แค่วันเดียว
เจ็บ
เวอร์เกินไปแล้ว
เออเขาก็อยากนอนแล้วแต่ก็ปิดความนอนแล้วปิดความนอนแล้ว
อันนี้จะ กินกับใครหรือเปล่า
บ้าไง
แน่ใจ
ไอ้สาวก็ เพื่อนในเกมมั้ง
พาเพื่อนมากินเหรอ
ไม่
ลองดูจะแจ้งตำรวจจับ แจ้งตำรวจจับให้
มีแผนปะเนี่ย ห้ามเช็ดตัวให้เขาหน่อย
เอ็กเหลวไหลว่ะ
ที่ไม่เคยดี
ยังจะกินอยู่อีกโอ้ย เอ๊ะก็ไม่อยากจะบ่นนะ ก็คุยกันแล้วไม่ใช่หรอ
ก็เสียดายมันจะหมดแล้วเนี่ย
แล้วอะไรคอเปื้อนอะไรสิ อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกเธอแล้ว
ก็เนี่ยอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะ
แต่คนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง
ไปนอนในห้อง
อืม
เช็ดดีๆอะไรเนี่ยเช็ดมานั่ง
อืม โอ้เช็ดดีๆดิเมย์
ก็เช็ดดีอยู่แล้วให้เช็ดไม่ดีตรงไหนไม่ตกเอาก็บุญแล้วนี่
อุ้ยเมย์เช็ดอุ้ยเมย์เช็ด
พูดว่าอะไรนะ ฮะ
หมอขอโทษ เม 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 น้องเมย์อย่ารุนแรงสิ
เมย์ไหน
ใช่เธอ ใช่ไหม ว่าคิดถึงใคร
กินเบียร์กับใคร กินกับใคร คืออะไร
อืม
ปล่อยปล่อยขยับขยงขยับขยง
มันหมดอารมณ์ฉันไม่ต้องการแล้วเธอ อยู่กันไป ได้เพียงแค่กายมันเหนื่อยใจ